กระบะแคปแบรนด์ตลาดผ่อนไม่เกิน ห้าพัน นะคะ ใครหารถราคาประหยัดมาทางนี้มาหาเนเน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้นะเนเน่มากับ Toyota Vigo คันนี้นะคะทุกคน ราคาเบา ราคาประหยัดรถปี สองพันแปด ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น และผ่อนไม่เกิน ห้าพัน เพราะคันนี้ผ่อนแค่ สี่พันสามร้อย บาทจ้า เนเน่ให้ดูด้านหน้าเลยนะคะ หน้าสวยมากคันนี้และสีเป็นสีบอลทอง โอ้โห เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภเลยทุกคนจ๋า ตาไฟนะคะ เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนใครเลยค่ะ ใครที่ชอบสีนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ รีบมาจับมาจองเลยก่อนน้องจะไปก่อนเพราะผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆแบบนี้ ไปไวแน่นอนค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าระหว่างตอนนี้นะเนเน่จะให้ดูกันแบบรอบคัน ใครที่ชอบรถคันนี้นะ มันดีต่อใจนะจ๊ะต้องรีบมาจับมาจองนะจ๊ะ แม็กค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยจ้ะทุกคนจ๋ายางนะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จองกับเนเน่นะคะ โอนจองผ่านช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนที่เห็นเนเน่มานะจ๊ะ คันนี้นะคะ เปิดโปรจองแค่ หนึ่งพัน บาท เปลี่ยนยางให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้น ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลย รอบคันค่ะทุกคน คันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้แอบเข้าไปนั่งในรถมาแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะ และนี่เลย สติกเกอร์ใครไม่ชอบเดี๋ยวเนเน่ลอกออกให้นะคะ เพราะอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะจ๊ะ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมมีที่กันเล็บมาให้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูสีของตัวรถนะคะ เดินมามีแต่คำว่าสวย ไม่มีตรงไหนที่ไม่สวยเลยนะจ๊ะ และทางร้านเรานะคะ รับประกันให้ด้วย รถที่มาขายนะคะ เข้ามาแต่ละคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีไฟช็อต ไม่มีไฟไหม้มาแน่นอนนะจ๊ะ ซื้อออกไปสบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขาสวยยังไงบ้าง อย่างที่เนเน่บอกว่าเขาคือ Toyota Hilux Vigo ค่ะ โลโก้บอกด้านหลังอย่างชัดเจนนะจ๊ะ เปิดมาโชว์ด้านหลังสักนิดหนึ่ง นี่เลย แม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยจ้ะสวยๆนะคะร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ มีการใช้งานมาบ้างนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะ ไม่มีการซูนดากมา ไม่มีการทำสีดากมาแน่นอนนะจ๊ะ สวยเลยเอาออกไปสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ด้านในนะมันแจ่มยังไงบ้างมา นี่เลยจ้า เครื่องเสียงมาแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะทุกคนค่ะคันนี้นะ ใครชอบรถแบบฟังเสียงตึบๆเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะต้องคันนี้เลยพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกห้า speed เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะจ๊ะเบาะนะคะเป็นเบาะหนัง เขาเรียกว่าอะไรเบาะหนังตัดกับเบาะผ้านี่นะตรงนี้นะตรงช่วงนี้จะเป็นผ้านะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นหนังนะจ๊ะ สวยๆนิ่มๆนุ่มๆเลยทุกคนและเนเน่นะคะจะบอกว่าคันนี้นะ รถปี สองพันแปด แต่สวยเลขไมล์น้อยเลขไมล์แค่แสนสองโอ้โห เลขไมล์แค่แสนสองสวยมาก ราคาอย่างที่เนเน่บอกค่ะใครสะดวกตัดสดคันนี้เอาไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นและผ่อนไม่เกิน ห้าพัน เพราะคันนี้ผ่อนแค่ สี่พันสามร้อย บาทเป็นไงหูโคตรประหยัดอ่ะใครอยากได้รีบโทรเข้ามาค่ะศูนย์ตึ๊ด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 ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะไลน์ก็มีให้แอดสะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อถึงหนึ่งรถรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะและสำหรับใครที่สะดวกมาที่หน้าร้านอย่าลืมนะเข้ามาแล้วแจ้งเลยว่ามาหาพี่เนเน่ถ้าไม่ได้แจ้งอดได้โปรโมชั่นดีๆนะคะเพราะวันนี้นะคะใครที่จองรถกับพี่เนเน่นะเอาไปเลยค่ะเอารถกลับบ้านเอาทองกลับบ้านไปด้วยเออเอาทองกลับบ้านไปด้วยนะน้ำมันเต็มถังให้ไปเลยกล้องหน้ารถด้วยจ้ะถ้าใครเข้ามาแล้วแจ้งหาพี่เนเน่เอาไปเลยทั้งหมดที่กล่าวมาวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ